วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้จะนำนักเรียนให้มารู้จักกับของเล่นของใช้ ลองไปติดตามดูเนื้อหากันเลยนะคะ
วันนี้พ่อพาพลอยไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าในตัวเมือง พลอยตื่นเต้นและดีใจมากที่ได้มาเดินเล่น
พ่อคะ หนูอยากได้ของเล่นจังเลย
พลอยอยากได้อะไรล่ะลูก
หนูอยากได้ตุ๊กตาน่ารักน่ารักค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูแบบกันดีกว่านะ
พ่อคะพลอยอยากได้ตัวนั้นค่ะ ที่ตัวใหญ่ๆอยู่บนชั้นนะคะ
ถ้าพลอยอุ้มกลับบ้านไหวพ่อก็จะซื้อให้ ลองอุ้มดูนะ
โอ๊ะโอ๊ะ พ่อคะ น้องตุ๊กตาจะทับตัวพลอยแล้วค่ะ
มามาพ่อช่วย เอาตัวเล็กกว่านี้หน่อยดีไหมลูก จะได้ถือกลับบ้านไหว
ดีค่ะพ่อ
หลังจากซื้อของเสร็จแล้ว พ่อก็พาพลอยมานั่งกินข้าวในร้านอาหาร
พ่อคะ ทำไมพวกตุ๊กตาเขาถึงเรียกว่าของเล่นล่ะคะ
ของเล่นมีไว้ใช้ในการเล่นเพื่อความสนุกสนานและเพลิดเพลินยังไงล่ะลูก
แล้วของเล่นมีประโยชน์ไหมคะ
มีสิลูก ของเล่นช่วยทำให้ลูกเกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ บางอย่างช่วยฝึกสมองทำให้เกิดการเรียนรู้ และฝึกการใช้อวัยวะหรือกล้ามเนื้อต่างๆด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะ กินอิ่มแล้วใช่ไหม ถึงเวลาที่เราจะไปหาซื้อของใช้กันละ ไปกันลูก
ไปค่ะพ่อ
พ่อพาพลอยไปเดินเลือกซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ต ในขณะที่กำลังเดินอยู่ พลอยก็ถามขึ้นว่า
ทำไมพ่อจะต้องซื้อของใช้พวกนี้ด้วยคะ
ก็เพราะว่าของใช้พวกนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้สอยในชีวิตประจำวันของเรา อย่างพวกสบู่ ผงซักฟอก ยาสีฟัน ยาสระผม แป้ง น้ำยาล้างจาน จาน ชาม ช้อน ส้อม แก้วน้ำ โต๊ะ เก้าอี้ เตียง หรือบางครั้งก็ใช้อำนวยความสะดวกอย่างเช่น เครื่องซักผ้า เตาแก๊ส เตารีด หรือใช้ทำงานต่างๆ เช่น ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด
ที่พ่อพูดมาทั้งหมดนี้เป็นของใช้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า
เพื่อนๆ คะ คุณพ่อให้พลอยเอาของต่างๆที่เพิ่งซื้อมาเหล่านี้ไปเก็บให้ถูกที่ แต่พลอยยังงงอยู่เลยค่ะ ว่าสิ่งไหนคือของเล่น สิ่งไหนคือของใช้ เพื่อนๆช่วยพลอยทีนะคะ
น้องๆพร้อมจะช่วยพลอยจัดของกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมเลยครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว กิจกรรมนี้มีชื่อว่า แยกของเล่นของใช้ให้ถูกต้อง ให้น้องๆช่วยพลอยจัดเรียงสิ่งที่เป็นของใช้ไว้ที่ชั้นวางของ และสิ่งที่เป็นของเล่นไว้ในลังเก็บของเล่นค่ะ พ่อคะพลอยเก็บของเสร็จหมดแล้วค่ะ
เก่งมากจ้า
พ่อคะพลอยสงสัยว่าพวกของเล่นของใช้ทำมาจากอะไรเหรอคะ
ของเล่นของใช้ก็ทำมาจากสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่นำมาทำเราเรียกว่าวัสดุจ้ะลูก
แล้ววัสดุเหล่านี้มีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็อย่างเช่นไม้เราก็สามารถนำมาทำโต๊ะ ตู้ เตียง ของเล่นไม้ ผ้าก็นำมาทำเสื้อผ้า ตุ๊กตา ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว พลาสติกก็นำมาทำตะกร้า ขันน้ำ กะละมัง ถุงใส่ของ โลหะมีหลายชนิด เช่น เหล็ก ทองแดง สังกะสี อลูมิเนียม เรานำโลหะมาทำเป็นตะปู กุญแจบ้าน เครื่องครัว สายไฟ ดินก็นำมาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผา กระถางต้นไม้ จานชามกระเบื้อง อิฐที่ใช้ก่อสร้างบ้าน ยางก็เอามาทำสายยาง หนังยางมัดของ ยางรถยนต์ พื้นรองเท้า กระดาษก็นำมาทำหนังสือ ปฏิทิน สมุด ซองจดหมาย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ จำกันได้หมดไหมเอ่ย ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพี่จะทวนให้น้องๆคนเก่งฟังอีกรอบครับ ของเล่นต่างกับของใช้ ตรงที่ของเล่นใช้เล่นเพื่อความสนุกและเพลิดเพลิน ส่วนของใช้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้สอยในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ โดยสิ่งที่เรานำมาทำเป็นของเล่นของใช้ เรียกว่าวัสดุนะครับน้องๆ วัสดุเหล่านั้นได้แก่ ไม้ โลหะ ดิน ผ้า ยาง พลาสติก และกระดาษเป็นต้นครับ ของเล่นมีประโยชน์คือช่วยฝึกสมองทำให้เกิดการเรียนรู้ เกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ และก็ยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อส่วนต่างๆอีกด้วยครับ ผ้าเป็นวัสดุที่สามารถนำมาทำได้ทั้งของเล่นและของใช้ อย่างเช่น ผ้าเช็ดตัวและตุ๊กตาเป็นต้นครับ ดินเป็นวัสดุชนิดหนึ่งที่สามารถนำมาทำเป็นของเล่นของใช้ได้ อย่างเช่น เครื่องปั้นดินเผา แจกัน จานชามกระเบื้อง และตุ๊กตาปั้นรูปทรงต่างๆ เป็นต้นครับ ของใช้คือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้สอยในชีวิตประจำวัน เช่น ในข้อนี้ สิ่งที่เป็นของใช้ได้แก่ ยางลบ แปรงสีฟัน และหวี ส่วนตุ๊กตา ตัวต่อ และเกมกด ถือเป็นของเล่นทั้งหมดครับ พรมเช็ดเท้าเป็นของใช้ที่ทำมาจากผ้า ส่วนเข็มเย็บผ้าทำมาจากเหล็ก และลูกโป่งจะเป็นของเล่นที่ทำมาจากยางครับน้องๆ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายครับ
ได้รู้จักกันไปแล้วนะคะสำหรับของเล่นของใช้ การบ้านก็คือให้นักเรียนไปสำรวจของเล่นของใช้ในบ้านแล้วถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์อย่างน้อยประเภทละ2รูปนะคะ แล้วคุณครูจะรอชมผลงานนะคะ